สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะแม่ใหญ่เอ๋จะพามาดูบรรยากาศสวนผักข้างบ้านนั่นเองนะคะ อันนี้คือกล้วยด่างที่ปลูกมานานมากแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านนี้เลยค่ะ เอ๋ทำเป็นไฟโซลาร์เซลล์นั่นเองนะคะ เวลามาเก็บผักดึกๆนะคะ ก็สามารถ ส่องสว่างได้ง่ายมากเลยค่ะ และอยากอวดมาก นี่ อยากให้เห็นค่ะ ส้มจี๊ดนะคะ นี่อันนี้ส้มจี๊ดน้องลุงให้ หลายปีแล้วนะคะ ก็ยังก็ยังออกลูกเต็มเลยนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เลยพามาดูก่อนเลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกข้างหนึ่งที่บ้านก็จะมีไฟ โซลาร์เซลล์เยอะมากเลยค่ะ เวลาที่เราจะมาเก็บผักตอนดึกๆนะคะ คือ เก็บได้ง่ายมากๆค่ะ เอ๋พามาดูอีกมุมหนึ่งนะคะว่า ยังไงบ้าง นี่ แบบนี้เลยค่ะ มุมนี้ก็คือเป็นมุม ต้นองุ่นทำความสะอาดแล้วก็ นี่ให้ดูนะคะว่าที่ตอนนี้คือโล่งมากๆแล้วอันนี้ แม่ใหญ่เอ๋ชอบแอปเปิลก็เลยปลูก ต้นแอปเปิลนั่นเองนะคะ ให้ดูค่ะ ช่วงนี้นะคะอ่า ปลวกนะคะเขามากินต้นมะละกอทำให้มะละกอโดนโค่นหมดเลยค่ะ ก็คือตอนนี้ก็จะมีแค่ต้น ของพ่อเลย อ่า ต้นมะม่วงหาวมะฮามะนาวโห แล้วก็อันนี้ที่ทานเป็นประจำทุกวันเลยค่ะ อันนี้เป็น ชะอมนะคะที่ทานเอง มีต้นข่าต้นขิงต้นอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ให้ดูซากนะคะ พอดีว่ามะละกอนะคะ ล้มอ่าพอดีว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะปลวกเขากินต้นแล้ว เหลืองใบเหลืองหมดเลยก็เลยต้องตัดหมดเลยค่ะ เสียใจมากเลยค่ะ ปลูกมากับมือวันนี้ได้ตัดแล้วนั่นเองนะคะ ก็เลยต้องตัดไปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมุนไพรข้างบ้านค่ะ ให้ดูก่อนเลย อันนี้ผักอีตู่บ้านเรานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโอ้ยใหญ่หลายมากแล้ว ต้น มะม่วงนะคะ มะม่วงสีทองถ้าจำไม่ผิด ข้างนี้ก็จะแบบ ผักแอม ผงชูรสนั่นเองนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น มะละกอหมดเลยค่ะแม่แม่มะละกอที่ปลูกในกระถางนั่นเองนะคะแม่ใหญ่เอก็จะเน้นทานมะละกอนั่นเองวันนี้ก็เลยพามาชม สวนนั่นเองนะคะ ที่บ้านแม่ใหญ่เอมีทุกอย่างเลยนะคะ มีผักแพรว ให้ดู มีต้นผักแพรวด้วยค่ะแม่แม่มีต้นพริก ในกระถางก็คือเต็มหมดเลยค่ะ นี่ก็เลยพามาดูบรรยากาศข้างบ้าน อันนี้ให้ดูนะคะ ขอก้มลงนะคะ นี่เป็นมะละกอที่ปลูกในกระถางหมดเลยนะคะแม่แม่ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็เป็นมะละกอค่ะ เดี๋ยวเอกว่า ใส่ให้ดูนะคะ นี่เป็นมะละกอที่ปลูกในกระถางค่ะ ที่บ้านเราก็จะเน้นอะไรที่ปลูกในกระถางนั่นเองนะคะ อันนี้เป็นค้างองุ่นของแม่ใหญ่เอค่ะ วันนี้เริ่มพุนแล้วนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ก็จะโล่งหน่อยพอดีว่ามันรกมากๆเลยช่วงนี้มีบุญยังไม่ได้กลับบ้านก็เลยจัดการเลยค่ะ ก็เลยพามาดูบรรยากาศสวนผักข้างบ้านนะคะ แล้วก็มีแต่มะละกอค่ะ อันนี้เป็นกระถางมะละกอนะคะ ให้ดูกระถางก็เป็นแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ยังไงก็นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นต้นที่พ่ออ่าต้นมะม่วงหาวมะนาวโหกตัวนี้จะสูงกว่าแม่ยายเอ๋แล้วนะคะ ก็เลยปลูกไว้ให้เป็นยานั่นเองค่ะ เผื่อพ่อใหญ่วิลเลียมมานั่นเองนะคะ ได้กินลูกพอดี อันนั้นหลังก็เป็นอ่าต้นพุนองุ่น อันนี้ก็คือกินตลอดเลยค่ะ มะเขือนั่นเองนะคะ วันนี้ก็บายบาย